ช่วงที่สองของรู้ทันการเมืองไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์นั่นก็คือน้ำก้านตองเอาไว้ด้วยนะคะ
นายก
อือฮึ
พบยิ่งลักษณ์ เป็นนักโทษ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนแรกบอกพบตอนหลังบอกไม่พบกลับกันนายกพบหมอบุญอะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าพบหมอบุญที่อังกฤษอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
หมอบุญก็โดนจับ อ่า แล้วนี่เมืองไทยมันจะทำอะไรกันมาตรฐานเมืองไทยอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วไปคราวนี้ เขาบอกไปรถฟอร์มูล่าวันน่ะ ไม่มี รัฐมนตรีอะไรของประเทศนั้นหรือไม่มีผู้ใหญ่มารับเลยแม้แต่แมวยังไม่มีเลย
ครับ
เออแล้วมันอะไรกันแน่เนี่ย
ครับ
ใช้เงินไทยด้วยนะครับ
ครับ
เออใช้เงินเราไปด้วยใช้เงินภาษีก่อน
ตรงตรงตรงนี้ผมก็โพสต์ไว้นะตั้งตั้งข้อสังเกตว่าว่าสองส่วนหนึ่งก็คือถ้าถ้าท่านไปส่วนตัวไม่มีปัญหา
ใช่ครับใช่ครับ อ่า
ถ้าท่านไปส่วนตัวใช้เงินส่วนตัวแต่ปัญหาก็มีนิดหน่อยนะ
อ่า
เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเบอร์หนึ่งประเทศ
อืม
ท่านไปไหนท่านมอบใครอย่างไร
อืมอืม
นะแล้วต้องให้เหตุผลด้วยนะว่า ไปเที่ยวไปพักผ่อนหรืออะไรตามสิทธิ์ของท่านที่ที่แน่นอนแหละคนเราทำงานเยอะๆก็ก็เหนื่อยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องให้เหตุผล
อืม
ไม่ใช่ว่านายกรัฐมนตรีเราหายไปเฉยๆ
อืม
โดยไม่รู้ว่าไปราชการนะเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติหรือไปเรื่องส่วนตัวซึ่งซึ่งเราประโยชน์
ไม่มีใครรู้เลย
นั่นเลยครับ
ไม่มีใครรู้เลย
ในนี้ต้องต้องบอกใช่ไหมแต่ว่าก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไป ราชการเนี่ยมันต้องเอาผู้สื่อข่าวอะไรไปด้วยจะได้ประโยชน์จะได้ขยายผล
เออ อืมครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปทำเรื่องดีๆไปขยายตลงตลาดอะไรไปเดินซูเปอร์แล้วก็ผลเป็นอย่างไรใช่ไหมครับหรือ
เออ เอ อไปไปนั่งกินข้าวกับสามีแล้วมันได้อะไร เออได้ว่าเอ้ยมากินร้านนี้แล้วจะดีซอฟต์พาวเวอร์ของเขาหรือของเราเออ
นั่นแหละฮะ คือเรื่องนี้ต้องต้องต้องให้ชัดเจนว่าได้ใช้เงินเราไหมแค่นั้นเองแต่ถ้าใช้เงินก็อธิบายว่าเงินก้อนนี้ที่ใช้ไปนะกี่กี่ล้านยี่สิบล้านอะไรเนี่ย
เออ
สุดสุดสุดสรุปแล้วเนี่ย ประเทศเราได้ประโยชน์ในเรื่องอะไรบ้าง
อืม
อย่างไรเนี่ยอย่างกรณีของฟอร์มูล่าวันไปพบผู้จัดอะไรเนี่ยก็มีรูปตอนคุณเศรษฐาก็ไปพบแล้ว
อืม
ก็เพราะก็อยู่เนี่ย
ก็ไม่มีผลอะไรก็คนเดียวกันนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
เราไม่ต้องอะไรบอกถามว่าจะจัดเนี่ยไม่ต้องไปเตรียมสนามหรืออะไรล่ะถามหน่อยเลยว่าจะเอามาได้ยังไงเพราะมันเต็มทั้งปีแล้วปีหนึ่งมีสิบสองเดือนมันแข่งทั้งสิบสองเดือนอยู่แล้วแล้วเราจะไปแข่งตอนไหนล่ะครับ
อืม ครับ
ตอนผมเป็นเลขาสมาคมเทนนิสเนี่ยเอา Thailand Open มาต้องไปซื้อมาซื้อจากมาเลไม่มีทางได้นะครับ
อืม
ก็เช่นเดียวกับไอ้มอโต้ ที่แข่งกันเนี่ย
จีพี
ถ้าไม่เอาคราวนี้นะคราวหน้าไม่มีที่แข่งต้องซื้อแล้ว
อืม
เนี่ยเพราะว่ามันลงแน่นหมดไม่มีมาครับไม่มีมาเหมือนเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยร่ำรวยมหาศาลทำไมจัดเทนนิสแกรนด์สแลมไม่ได้อะก็มันลงไม่ได้แล้วปีนึงมันมีแค่นี้เองเพราะฉะนั้นแกรนด์สแลมมึงจะตีกันทุกเดือนเลยไอ้ไอ้นักกีฬาบอกกูก็ตายก่อนเลยเห็นไหมครับมันมันมีประเด็นที่ไม่ได้เยอะมากเลย
ครับ อืม ครับ
มันไม่ใช่แบบว่าคุณจะเอาไอ้การแสดงมาจะไปเอาการแสดงที่ว่ายอดไม่ยอดไม่รู้แต่ว่ากีฬาเนี่ยมันแน่นอนเทนนิสก็ต้องระดับสุดยอดฟอร์มูล่าวันก็สุดยอดจะเอาอะไรกันอ่า
อื
มวยก็ต้องระดับแชมป์โลกมันจะมันจะไม่ได้ชกกันทุกวันไหวเหรอ
อืม ทีนี้มาดูการต่อสู้นะคะ
ครับ
ของ ทางฝั่งตระกูลชินวัตรเนี่ย เขาพยายามจะเล่นบทว่าเขาถูกรังแก ไม่ว่าจะเป็นกรณีคดีเก่าของคุณทักษิณก็ถูกมองว่ามาจากคตสที่เป็นปฏิปักษ์มายุครัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์เองก็ตามในยุคของพลเอกประยุทธ์รัฐประหารเข้ามา ล่าสุดเรื่องแพทยสภาค่ะ วันนี้คุณทักษิณเขาไปปรากฏตัวเพื่อที่จะได้บอกชาวโลกว่าฉันยังไม่หนีนะ <laughs> ฉันอยู่เมืองไทยนะ อยู่ที่ปปสเนี่ยนะคะ ให้สัมภาษณ์บอกว่า บางคนไลน์กลุ่มหลุดออกมา แพทยสภาบางคนด่าผมอยู่ในไลน์กลุ่ม แล้วแพทยสภาอีกคนนึงก็ตอบเป็นสติกเกอร์ไปว่า yes ซึ่งยังไม่ทันพิจารณาเลย อย่างนี้เรียกว่าจริยธรรมมีปัญหาซะเองอ่าเหมือนว่าเนี่ย เป็นแบบเป็นปฏิปักษ์ต่อผม ผมถูกรังแกกลั่นแกล้งอะไรแนวๆประมาณนี้ ท่านมองยังไงบ้างคะ
ไอ้นี่กล่าวลอยๆ กล่าวลอยๆฮะไอ้ลายเลยนี่กล่าวลอยๆไม่มีกล่าวลอยๆ
เหมือนมีลายหลุดออกมา
ก็ต้องดูเนื้อหาในไลน์นะจริงๆแล้วก็ก็มันก็เป็นเรื่องความเห็นระหว่างบุคคลนะนะเขาอาจจะเห็นข้อเท็จจริงก็ได้หรือเขาอาจจะเห็นพฤติการอะไรของท่านที่ที่ที่ไม่ยอมรับหรือฝ่ายตอบโต้อะไรต่างๆผมคิดว่าตรงนี้ก็ก็ไม่ควรเอามาใส่ใจปัญหานะ
อืม
ผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าเรื่องของการตรวจสอบนะไม่ว่ากระบวนการ ที่เกี่ยวข้องทางศาลก็ดีหรือองค์กรอิสระอะไรก็ดีเนี่ยมันกลั่นแกล้งไม่ได้ นะไม่ว่าจะ กรณีคุณยิ่งลักษณ์หรือหรือกรณีชั้นสิบสี่คุณทักษิณอะไรเนี่ยนะมันมีประเด็นปัญหาว่าเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือเปล่าไปช่วยกันหรือเปล่าอย่างไรแล้วเนี่ยมันจึงมีประเด็นที่เป็นรูปธรรมทำให้คนเขาสงสัยทำให้คนเขานำไปฟ้องศาลให้มาตรวจสอบไปครับฉะนั้นผมคิดว่ามันมันกลั่นแกล้งกันไม่ได้นะอย่างกรณีคุณคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็ใช้กฎหมายความรับผิดความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปีสามเก้า
อ๋อ
คือคือไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐประหารหรือระบบราชการทั่วไปใครมาเป็นนายกก็ตามเนี่ยเขาก็ใช้กฎหมายกลางตรงนี้แหละ
เหมือนตอนนั้นใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไหมคะ ที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไปตรวจสอบเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์อะไรต่างๆอะค่ะ
ตรงนั้นเป็นกรรมการที่เขาเห็นว่ามันมีปัญหาใหญ่ในภาพใหญ่แล้วก็เอากรรมการมาดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะซึ่งซึ่งเป็นประเด็นที่นำไปสู่การปฏิวัติตอนนั้นถูกไหมครับแต่อย่างไรก็ดีเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยนะหรือเรื่องอื่นๆก็ตามที่ที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ ไปขึ้นศาลทหารสั่งจำคุกลงโทษอะไรต่างๆก็เข้าสู่กระบวนการปกติตรงนั้นแค่เป็นเรื่องของการชี้มูลนะแล้วก็ ได้ผ่านกระบวนการ ให้มีการต่อสู้นะแต่บางคนไม่สู้ก็หนีไปแต่ว่าเขามีทนงทนายมีเอกสารหลักฐานสู้กันทุกเรื่องนะครับนะแล้วก็แต่ละเรื่องก็มี
อืม
ข้อเท็จจริงมีข้อกฎหมาย ต่อสู้กันอย่างถึงที่สุดแล้วศาลจึงได้ตัดสินนะครับอย่างกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ก็ก็ก็ตามนะฮะกรณีนี้ผมได้อธิบายแล้วนะมันไม่ใช่ใครมาใส่ความใครได้แล้วก็ ขณะนี้แม้ว่าเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะกระทรวงการคลังที่เรียกเนี่ยก็ก็อยู่ภายใต้กำกับแต่กระทรวงการคลังที่ดูแลเนี่ยเขาก็มาดูในข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วงบประมาณของของประเทศเนี่ยมันไปจ่ายไปความเสียหายเพื่อการนี้และยังไม่มีคนรับผิดชอบมันมีจำนวนเท่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละถ้ากระทรวงคลังไม่เรียก
ใช่
ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ก็ถือต้องหาดูเจ้าหน้าที่มีใครที่มีความผิดต้องรับผิดชอบหรือไม่เนี่ย ก็จะผิดซะเองงั้นเขาก็เรียกร้องใหม่ครับซึ่งตัวนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาปกป้องเจ้าหน้าที่ปกป้องนายกปกป้องรัฐมนตรีทุกคนถ้าอะไรครับถ้าทำไปโดยสุจริต ถ้าไม่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ยไม่ต้องชดใช้เลยนะว่าโอ้ถ้าคุณทำตามปกตินะเราเป็นยามเราเราไม่นอนเลยแล้วแต่ของหายเนี่ย
อืม
ก็ชี้แจงไปเลยไม่รู้มันเข้ายังไงมนุษย์มันก็มีตาอยู่ข้างหน้ามันอาจจะเข้าข้างหลังแล้วยังไงถ้าพิสูจน์ถ้าพิสูจน์ได้ว่าทำเต็มที่นะ
อ่า
ไม่ต้องรับผิดชอบครับ
อ่า
คือถ้าประมาทเลินเล่อธรรมดาเนี่ยมันเป็นไปได้มนุษย์อ่ะมัน
เออ
แต่กรณีนี้เขาวินิจฉัยแล้วว่าจากพฤติการทั้งหมดนะ ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
อืม
นะเมื่อเมื่อเมื่อวินิจฉัยอย่างนี้เนี่ยวินิจฉัยอ่อนกว่า ศาล
ฎีกานักการเมือง
ฎีกาอีกด้วยซ้ำไปอันนั้นบอกว่าจงใจทุจริตด้วยซ้ำไป
เออ
นะปล่อยปละละเลยละเว้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่ามันมาจากเนื้อหาซึ่ง
ค่ะ
ใครกลั่นแกล้งใครไม่ได้
อืม
ใครเอามือถ้าท่านไปทำผิดไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันก็คือการกระทำของท่านศาลก็บรรยายอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้แหละนะประชาชนที่ฟังรายการอะไรต้องต้องแยกแยะให้ดีเชียร์ใครก็ได้แต่ว่าเราอย่ามองว่าศาลเนี่ยเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมืองฝ่ายใดเอาไว้แกล้งใครนะเพียงแต่ว่าการฟ้องหรือไม่ฟ้องใครอะไรอย่างไรเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางของผู้ที่มีความสนใจหรือช่องทางของพรรคการเมืองเองที่เห็นจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามว่าการกระทำอย่างนั้นอย่างนี้ยังไม่ถูกตรวจสอบท่านก็ชี้ประเด็นเป็นผู้ฟ้องบ้างอะไรต่างๆบ้างเอาเอาข้อเท็จจริงไปสู่ศาลบ้างอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม อือฮึ อืม
แต่ตัวศาลเองต้องเป็นหลักให้บ้านเมืองของเราเพราะว่าถ้า นิติบัญญัติก็ไม่ได้บริหารก็มีปัญหาแล้วศาลก็ นะเชื่อถือไม่ได้ผมว่าในประเทศเราอยู่ไม่ได้เลยนะครับ
ล้มเหลวครับรัฐล้มเหลวเลยใช่ครับล้มเหลว
ถูกไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นผมต้อง ต้องเชื่อมั่นแต่ว่าถ้า เชื่อมั่นแล้วศาลทำอะไรที่นะฮะ เราเป็นข้อสงสัยนะว่าจะไม่ซื่อสัตย์เหมือนกันสมมุตินะฮะเราก็ตรวจสอบได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีกลไกอย่างนี้แหละครับภาคประชาชนต้องมีส่วนร่วมเยอะๆหนูเป็นตาให้ความคิดเห็นได้ครับ
อืม ค่ะ อืม ทีนี้มีคำถามหนึ่งที่แอนไปเจอมาน่าสนใจนะคะ
ครับ
เขาถามว่าเพราะเหตุใดผู้กระทำผิดเรื่องเหมืองทองอัคราและเรือดำน้ำที่ขาดเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ อือ
ไม่เห็นต้องดำเนินการอะไร ไม่ต้องมาชดใช้เรื่อง อ่า ประมาทเลินเล่อร้ายแรงอะไรต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องตึกสตง
อ่าฮะ
เราก็ยังไม่รู้ว่า ผู้ตรวจการ อ่ะ ผู้ว่าสตงจะต้องมารับผิดชอบอะไรหรือไม่หรือสูงไปกว่านั้นอ่า
อ่าผมคิดว่าต้องแยกกันเป็นเรื่องๆไปอย่างที่ผมบอกขึ้นกับพยานหลักฐานและข้อกฎหมายนะพยานหลักฐานก็คือว่าเออมันเกิดความเสียหายอะไรนะพยานหลักฐานไปถึงใครก็ต้องดูว่าใครคนนั้นเนี่ยเขามีหน้าที่และอำนาจอย่างไรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรนะเกี่ยวข้องให้เกิดความเสียหายหรือไม่ ต้องไปบังคับบัญชากำกับดูแลตัดสินใจเรื่องอะไรใช้ดุลพินิจอะไร อันนี้ต้องไล่เป็นกรณีไปกรณีสตงนี่ก็อาจจะไม่ถึงรัฐบาลมั้งใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาเป็นองค์กรอิสระนะตั้งงบประมาณเองไปต่อสู้กับสภาให้เงินเข้ามาแล้วแล้วก็
ใช่ ใช่
ไม่ต้องส่งคืนถ้าถ้ามีเงินเหลือเพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานอิสระเพื่อไม่ให้ ฝ่ายบริหารไปแทรกแซงเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ของบประมาณมาได้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรต่างๆก็มีกฎหมาย ว่าด้วยสตงอยู่แล้วนะฮะเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็ต้องไปไล่เบี้ยเอาครับว่าใครต้องรับผิดชอบนะผู้ว่าในอดีตหรือหรือว่าผู้ว่าปัจจุบันนะใครบ้างรับผิดชอบส่วนไหนอย่างไรรับผิดชอบส่วนนโยบายกำกำหนดออกแบบของงบอะไรเนี่ยแต่ว่าหน้าที่ในการไปทำสัญญากลั่นกรอง
อืม
บุคคลอะไรแค่ไหนบริษัทที่น่าเชื่อถือหรือไม่อย่างไรแล้วก็ในตอนสร้างจริงเปลี่ยนแบบและคุมงานอะไรต่างๆเนี่ยท่านรอบคอบนะไม่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงท่านก็ไม่ต้องรับผิดชอบครับแต่ถ้าพบว่ามีการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือหรือจงใจทำทุจริตไปช่วยคนให้ใครได้ประโยชน์เลยนะมีเงินใบเสร็จ <laughs> รับเงินใต้โต๊ะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเป็นข้อ ข้อสังเกตสงสัยอะไรต่างๆมันก็จะถูกถูกคลี่ออกมาครับนะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าเรื่องเรือดำน้ำเรื่องที่เป็น
มี อ่า เหมืองทองอัคราเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์
เอาเรือดำน้ำที่ผมต้องไล่คุณแอนออกจากงานนะ
<laughs>
ไม่แฟร์กับผมอ่ะ รถถังยูเครนเกิดก่อนผมไม่มีเครื่องยนต์นะไม่มาเลยตั้งสิบกว่าปีแล้วสมัยอนุพงษ์อ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่เอาเรื่องเขาอ่ะ
ฮะ
เออทำไมไม่บอกรถถังยูเครนด้วยอ่ะเรือดำน้ำก็เหมือนกับรถถังยูเครนนะครับ
คือ ไม่หรอก
เออ
ก็ทุกเรื่องก็รัฐบาลนี้คุณก็ตรวจสอบย้อนหลังได้เลยครับ
เออ เออ
ไม่มีปัญหา
เออ
ควรด้วยเราเป็นประชาชนเราอยากให้ตรวจสอบทุกอันครับแล้วก็ไล่เบี้ยไปเลยว่ามันเสียหายหรือยังนะฮะแล้วก็รายละเอียดเป็นอย่างไร นะใครสั่งการใครวินิจฉัยนะให้มีการซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็การที่ส่งหรือไม่ส่งเนี่ยนะมันเป็นเหตุสุดวิสัยนะของของของฝ่าย ส่งของมาหรือเปล่าหรือ
เออ
เป็นเรื่องที่นะเราตัดสินใจอย่างไรอะไรประมาณนี้แล้วรัฐเสียหายตรงไหนอะไรเงี้ยผมว่าชี้ได้แล้วก็หาผู้ที่รับผิดชอบได้นะซึ่งควรทำรัฐบาลนี้แหละควรทำแล้วก็มันไม่มีข้อยกเว้นหรอกครับถ้าเป็นรัฐบาลที่แล้วสมัยใครก็ตาม
อืม
ใช่
ท่านก็ไล่เบี้ยมาเลยครับ
ใช่ นี่ผมเห็นด้วยกับดร.ดิเรกเลยว่าเรือเนี่ยมึงไม่มีเครื่องเนี่ยมึงไม่ผิดได้ยังไงไอ้ควายมันผิดอยู่แล้วไอ้เวรแล้วมึงออกสเปคมาได้ไงบอกออกสเปคอันเนี้ยเออมันผิดเยอรมันเขาไม่ขายให้เพราะเพราะว่าแพ้สงครามครั้งโลกครั้งที่สองแล้วมึงออกมาทำไม
ครับ
เออก็ไปเขาซื้อที่อื่นก็ได้ญี่ปุ่นก็มีเออ
ครับ คือคือในแง่ประชาชนอยากให้ตรวจสอบอยู่แล้วครับ จีที
เออ
สองร้อยนี่ว่าเนี่ยมันไม่มีเครื่องเลยนะแล้วก็เดินไปหาระเบิดได้ยังไง
อ่ะ โอ้
ไม่ไม่ตายเยอะๆก็ดีแล้วนะ
อันเนี้ยผมช้ำใจเลยนะเพราะเกิดสมัยผมเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนรักเลยพ่อปฐมวงศ์เกษรสุขเนี่ยโกรธมากเลยประหารตัวไปตายไปเอาเครื่องมาแกะเลย
อืมครับ อ่าฮะ อ่า
ไม่มีอะไรเลยข้างในเอาอยากทราบผลไหมครับ
เออ
ค่ะ
ทำลายของหลวงไอ้แปะโดนคดี
อ่
อ้
อ้าว
า
กลายเป็นแบบนั้น
าว อ้า
เออ
ว
<chuckles> นี่ไง
อ้าว
ไม่มีอะไรเออ
นี่
<laughs>
นี่ครับ
ผมว่าดีแล้วครับเอ่อเอ่อยิ่งมีหลายกรณีหลายเคส ยิ่งเป็นบทเรียนนะครับบทเรียนทั้งสองแง่มุมนะบทเรียนคนที่ทำถูกก็จะได้ถูกพิสูจน์ว่านี่แหละนะคนที่ซื่อสัตย์สุจริตจะมีเกราะกล้องอ่าเป็นเป็นกำบังนะคุ้มครองเราได้
ใช่
แต่ถ้าเมื่อใดที่ทุจริตวันหนึ่งเนี่ยก็แกะออกมาได้นะก็ก็จะถูกนะพิสูจน์ทราบได้และท่านก็ต้องรับผิดต่อแผ่นดินนะทั้งอาญาทั้งทางแพ่งถ้าต้องชดใช้ความเสียหายก็ต้อง
ใช่
ไล่เบี้ยกันได้ครับอันนี้กฎหมายเป็นธรรมกับทุกคนกฎหมายไม่ได้ระบุว่าให้ไปบังคับนายกนายขอแล้วก็ไม่ให้เอาผิดกับนายงอนายกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในฮอนกฮูกอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะผมคิดว่าดีแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาธิปไตยเราครับแต่เราต้องเรียนรู้ไงครับเราต้องเข้าใจว่าอะไรเป็นอย่างไรนะไม่ใช่ว่าอคติอย่างเดียวเลยถ้า คนที่เราเชียร์โดนทำทำโทษบอกว่าศาลไม่ดีนะแต่ถ้า เราได้ประโยชน์บอกโอ้ศาลนี่ยอดเยี่ยมเลยอย่างเงี้ยซึ่งมีหลายกรณี
ใช่ค่ะ
นะ พรรคการเมืองก็มีหลายพรรคที่จะยุบเข้ามั่งอะไรเข้ามั่งแต่พอเขาตัดสินได้ประโยชน์แล้วก็เออมันต้องอย่างนี้อะไรอย่างนี้ นะผมคิดว่า ดูกันเป็นเรื่องๆไปครับ
ดรไม่สงสัยเลยครับ ว่าไอ้เรื่องเรือดำน้ำไม่มีเครื่องทำไมทหารเรือมันถึงไม่เร่งเลยมันไม่เร่งมันไม่อะไรเลยไม่สงสัยเลยครับในเมื่อคนที่เขาได้เขายังไม่สนใจเลยไม่มีเครื่องเจ๊งก็เจ๊งทำไมอ่ะสงสัยไหมครับ
อืม นั่นน่ะค่ะ
ผมบอกให้ สมมุติว่าคุณแอนเนี่ยมีแฟนเป็นทหารเรือเรือลำนี้มาแฟนคุณแอนจะต้องลงผมว่าเขาลาออกนะ เพราะว่าเครื่องที่ไม่ได้เคยมีการพิสูจน์ว่าใช้ได้มาแล้วเครื่องจากเมืองจีนยังไม่เคยติดในเรือดำน้ำใดๆเลยแล้วดำแล้วไม่โผล่ขนาดรัสเซียยังไม่โผล่เลย
อืม
แฟนคุณแอนลงไหมล่ะเหลือลูกไปไหมก็ ผู้ใหญ่ทหารเรือก็โดนกดดันบอกลูกมึงก็เป็นทหารเรือนะเอามาให้ลูกมึงลงก่อน มันไม่มีอ่ะใช่ไหม
ถ้าเป็น ทหารเรือทหารเรือก็มีข้อมูลเยอะ <laughs> เลยพูดเยอะ
ใช่เขาก็ใครใครจะกล้าล่ะครับใครจะกล้ามันเครื่อง เอ็ม ที ยู ของเยอรมันเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สองมันแสดงประสิทธิภาพมหาศาลเลยเรือดำน้ำญี่ปุ่นที่เราซื้อมาแล้วมัจฉานุวิรุณจำบังเนี่ยโอ้โหไปซัดกาลามอสปิเก้ไปแล้วใช้ได้หมดไอ้เรืออย่างนี้ยังไม่มีเลยปากีสถานยังไม่กล้าใช้เลยอ่ะเพราะไม่เคยมีไม่ใช่ว่าจีนไม่ดีนะเครื่องบินจีนดีมากเลยไอ้เจอะไรโอ้โหซัดเครื่องบินอินเดียร่วงไปไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเนี่ยแต่ว่าไม่มีใครจะกล้าใช้อ่ะ แล้วพอไม่มีบอกว่าให้เขาติดเครื่องยนต์อื่นไอ้ตัวผบทรพวกเจ้าหน้าที่มันจะกล้าเหรอเพราะก็ลูกหลานเป็นกันทางทหารเรือได้มากเป็นเป็นสาม generation เลย
ครับครับ
อ๋อ
เออกล้าไม่ล่ะมีแฟนกล้าให้ลงไม่ให้ลาออกไปดีกว่าแล้วดีกว่าเสียแฟนอ่ะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เออ ขนาดเรือผิวน้ำคลื่นมามันยังตายเลยแล้วเรือใต้น้ำไม่ใช่อะไรมาเหลือ
เออ ทีนี้เรื่องของชั้น สิบสี่ บ้างค่ะ
ครับ
การวีโต้หรือไม่วีโต้ของคุณสมศักดิ์นี่จะส่งผลยังไงต่อเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ไหมคะ
ผมเองคิดว่าไม่ส่งผลนะเพราะว่าจริงๆแล้ว เอ่อเอ่อเราเดาใจนะเฉยๆว่าเราดูตามรูปเรื่องอะว่าคดีนี้เนี่ยขณะนี้มันเป็นประเด็นที่คุณชันชัยไปร้องศาลนะร้องสามครั้งอะ แรกๆก็ท่านก็ไม่รับเพราะเหตุว่า
อืม
เพราะเหตุว่าเห็นว่ามันเป็นกระบวนการบริหารโทษมันพ้นจากการตัดสินไปแล้วแต่พอครั้งหลังๆมาเห็นว่าเอ้ย ที่เขาร้องมาเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงบางอย่างนะเขาใช้คำว่าความปรากฏต่อศาลว่ามันมีกรณีที่ มีหมายศาลให้ไปสั่งจำคุกแล้วแต่ไม่รู้จำคุกจริงหรือไม่นี่คือประเด็น
อืม
ที่ศาลเรียกไต่สวนทีนี้จำคุกจริงหรือไม่เนี่ยนะก็ต้องดูว่าเออแล้วแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนี่ผมคิดว่าฝ่ายราชทัณฑ์ฝ่ายโรงพยาบาลตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่ที่เป็นสถานที่คุมขังที่เขานับอายุความทั้งหมดเนี่ยนะเป็นว่าเป็นอายุ การจำขังเนี่ย ตรงนี้แหละที่ศาลจะต้องไต่สวนนะว่าเอาถ้าจำ คุกเนี่ยมันต้องเริ่มยังไงตรงไหนคือคุกเอาเอาถ้าคนที่เข้าคุกแล้วเนี่ยป่วยทำยังไง ใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็ต้องไล่ไปดูแล้วทำไมส่งออกไปนอกคุกได้ยังไงใช่ไหมอันนี้มันก็เลยจะมีรายละเอียดตามมานะแล้วก็ประเด็นก็คือว่าถ้า ราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลห้าร้อยเตียง นะฮะถ้าไม่อยู่ในราชทัณฑ์มันจะต้องเป็นอะไร โรคพิเศษอะไรยังไงเฉพาะทางยังไง นะหรือว่าวิกฤตยังไงนะวิกฤตขนาดที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รับไม่ได้ จึงถึงไปที่ตรงนู้นใช่ไหมครับและชั้นสิบสี่มันก็มีประเด็นว่ามันก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลย เนี่ยแล้วมันไปได้ยังไงนี่ครับเพราะฉะนั้นอาการของโรคมันไปเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองว่ามันเข้าเงื่อนไขที่จะอยู่กับที่ไม่ได้แล้วก็ต้องส่งต่อหรือไม่อย่างไรรวมทั้ง ตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย วิกฤตขนาดที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้ตลอดเวลา จึงไม่ส่งกลับเพราะว่าถ้าดีขึ้นในห้าวันก็ห้าวันต้องกลับมาติดคุกเหมือนเดิม
ใช่
ถูกไหมครับอันนี้ไปอยู่นั้นได้ตลอดเวลาได้อย่างไร แล้วก็ อันนี้ก็เป็นภาพเห็นไหมครับว่ามันมาเกี่ยวข้องเป็นบางส่วน แล้วผมคิดว่านอกจากจะดูว่า กฎกระทรวงของราชทัณฑ์เนี่ยมันสอดคล้องกับ กฎหมายปวิอาญาหรือไม่แล้วเพราะตัวนั้นใหญ่กว่าเป็นพ่อนะเป็นพ่อที่เรียกว่าเป็นพ่อผู้มาก่อน
ปอ
มาก่อน
ขนาดกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะตั้งกรมราชทัณฑ์มาน่ะก็เพราะปวิอาญา คือถ้าไม่มีปวิอาญาจะต้องมีศาลตัดสินให้คนจำคุกมันก็ไม่มีนักโทษในประเทศนี้เพราะฉะนั้นประเทศนี้ไม่มีนักโทษก็ไม่ต้องมีกรมคุกกรมราชทัณฑ์
เออเออ
เพราะฉะนั้นกรมราชทัณฑ์ที่จะต้องทำหน้าที่เอาคนไปจำคุกเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องออกรายละเอียดยังไงเลยว่า คนไม่กี่ประเภทและนักโทษจะเกิดปัญหาอะไรบ้างในการคุมขังผู้ชายผู้หญิงต้องแยกกันคนเจ็บป่วยต้องทำยังไงต้องจัดเรือนจำขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นรายละเอียดเหล่านี้มันมีเพื่อให้กรมราชทัณฑ์ทำงานได้ดี ทีนี้ไอ้ระเบียบที่จะต้องทำงาน มีเพื่อให้กรมราชทัณฑ์ทำงานได้ดีเนี่ยคุณจะไปขัดแย้งกับกฎหมายแม่ที่ให้มีกรมราชทัณฑ์ได้อย่างไร ถูกไหมครับอันนี้เนี่ยเป็นหลักที่ศาลก็ต้องดูตรงนี้อย่างไรก็ดีเอาถ้าเราเชื่อก่อนว่าเอาถ้าคุณอธิบายได้ว่าเอาไม่เป็นไรก็ศาลมีคำสั่งจำคุกมีหมายจำคุกมาแล้วก็เอาไปตัวไปไปจำเสร็จแล้วเราก็บริหารของเราเป็นเรื่องของเราเสร็จแล้วเวลาจะออกเนี่ยเราค่อยรายงานศาลในตอนจบทีเดียว
อืม
อ่า
ค่ะ
ว่าคนนี้เราได้มาปฏิบัติแล้วแล้วก็ขณะนี้ครบแล้วนะตามตามหมายของท่านแล้วขอหมายปล่อยก็ก็ออกหมายปล่อยให้ไงซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นรายละเอียดทีนี้ศาลก็จะดูว่าเออเมื่อมีความปรากฏแล้วเนี่ยจริงๆคุณ คุณอ้างได้นะ ระเบียบของคุณน่ะแต่คุณได้ทำตามระเบียบโดยเคร่งครัดหรือไม่
อ่า
นะผมยกตัวอย่างไงที่ผมโค้ดไว้ก็เหมือนกันว่า เนี่ยหนึ่งกรณีเจ็บป่วยก็บอกว่าต้องเจ็บป่วยขนาดที่ลงมาแล้วทันดูแลไม่ได้ต้องทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะ
อ่า
สองในกรณีสถานที่ครับ ท่านเป็นนักโทษนักโทษต้องดูแลทำไมต้องดูแลนักโทษหนีได้ไหมหรือ
หนีได้
ได้
ต้องมีผู้คุมไม่ให้หนี
หนี
แป้งนาโนด
อ่าถูก
เออ
<chuckles>
ไหมล่ะสองคือว่านักโทษพิเศษที่บอกว่าต้องไปดูแลพิเศษเนี่ยพิเศษยังไงก็ต้องมีคนดูแลท่านน่ะเคยเคยถูกคาคาอะไรนะคาบอมนะแต่แต่แต่ไม่บ
อ่า
ใช่ไม่บอม
อมอ่ะแต่มันยังไม่ระเบิดอ่ะ
คาบองคาบอง
เออนั่นแหละทีนี้ มันต้องดูแลท่านนะใครจะมาลอบทำร้ายท่านได้หรือไม่อย่างไร
อืม
งั้นมันต้องดูทั้งคนเข้าคนออกนะใครเยี่ยมได้บ้างนะต้องมีระเบียบไหมต้องลงชื่อไหมกล้องวงจรปิดนี่สำคัญเลยที่ผมชี้
เออไม่มีได้ยังไงเขาต้องถ่ายรูปทุกสองชั่วโมงอ่ะเออ
ครับ มีผู้คุมต้องถ่ายรูปรายงานทั้งสองชั่วโมง
เออ
และก็มีกล้องวงจรปิดถ้าจะออกแล้วเดี๋ยวต้องใส่ไอ้ไอ้ อี เอ็ม ด้วยซ้ำไปเพื่อเพื่อมอนิเตอร์ได้ทางจอไม่ให้ท่านเคลื่อนย้ายออกจากจุดที่จำกัดไว้อันนี้แหละครับถึงจะนับเวลาว่าอยู่ในคุมขังได้แต่นี้เนี่ยที่เราได้เห็นข้อมูลจากสื่อมวลชนอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีกล้องหรือกล้องเสีย
ใช่ค่ะ
คือมันไม่มีไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันเสีย
เขาบอกว่าเสียค่ะ
มันเสียได้ยังไง
หกหกเดือนไม่มีมีทางเป็นไปได้
มันไม่ไม่มีวันซ่อมสักหนึ่งวันเลยหรือครับถูกไหมครับถ้าถ้าเสียเสียตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันอันนี้เนี่ยบ่งชี้ได้ว่าการไม่มีหลักฐานนี้แหละเป็นการทำทุจริต
เออ
อ
เพราะว่าหลักืเกณฑ์มันต้องมี
ม
เป็นเป็นที่คุมขังมันต้องมีกล้องถูกไหมครับขนาดระเบียบที่กำลังออกใหม่เนี่ยจะให้คุมขังที่บ้านได้ต้องมีเข้าหลักเกณฑ์ต่ำกว่าห้าปีอย่างไรขอแล้วแต่ว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยต้องบอกแผนผังบอกบริเวณนะให้มีกล้องถ่ายไอ้วงจรปิดตลอดเวลา ยี่สิบสี่
อื
ชั่วโมง
ม
เพื่อให้ให้เราสามารถที่จะดูควบคุมนักโทษได้อันนี้สาระสำคัญคือไม่มีกล้องอันนี้แหละยุ่งแล้วครับทั้งเรื่องแพทย์ไม่มีเวชระเบียน
อ๋อ
กับสถานที่คุมขังที่ไม่มีกล้องเนี่ยผมว่าตรงนี้
อ๋อ โอเค
ผมว่าวิกฤตแล้วครับมันไปไหนไม่ได้แล้วครับผมว่าหนึ่งศาลเนี่ยดูแค่สามส่วนนี้ผมว่าคนรับผิดชอบก็เอาไม่อยู่แล้วครับ
ใช่ครับแล้วเอาเสรีไปพูดอีกทีก็จบเลยที่บอกผมไม่เห็นมีอะไรเลยเออ
อืม เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยมองว่า
เออ
สิบสาม มิถุนายนนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมือง
เออ ที่ถ้าดร.ดิเรกฤทธิ์โพสต์ไปนะมีผลมากเลยเพราะว่ามันทำให้เราเห็นถึงเหตุและผลที่จะเป็นอย่างนั้นทำให้ชาวบ้านคิดถึงว่าเอ๊ะเราดูด้วยสายตาไม่เอาว่าป่วยจริงไม่จริงนะดูทักษิณกับเปรมชัยเขาบอกโอ้สงสารเปรมชัยยืนยังไม่ได้เลยลงจากเก้าอี้ยังยืนไม่ได้เลยต้องไปนั่นเนี่ยเอ้าแล้วทำไมเปรมชัยอยู่ไม่ไม่ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลตำรวจอ่ะไอ้นั่นไม่ไหวไอ้นั่นปล่อยให้หนีมันยังไปไม่ได้เลยเออเออเนี่ยเขาบอกด้วยด้วยสายตามันผิดกันเยอะแยะเลยอ่ะเออ
อืม
คือคือคืออย่างนี้ครับคือคือเรื่องเรื่องเวชระเบียนก็ดีเรื่องกล้องวงจรปิดก็ดีเนี่ย ถ้าบอกว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไปให้คนอื่นเขาดูไม่ได้นะแต่หนึ่งเนี่ยมันต้องแสดงต่อเจ้าที่แล้วแพทย์เขาดูกันเองหรือว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยดูความเคลื่อนไหวของคุณโดยราชทัณฑ์ที่ต้องมีกฎหมายให้ทำหน้าที่นี้อยู่แล้วไงครับผมก็เลยแล้วก็มันขัดแย้งหรือหรือย้อนแย้งกับ พยานที่ไปพบด้วยนะเขาก็มาฟ้องว่าจริงๆแล้วไม่รู้ได้อยู่หรือเปล่านะหนีไปนอนบ้านหรือเปล่าเพราะว่าตอนคนไปเยี่ยมเนี่ยนะผู้คุมยังไม่มีเลยแล้วก็ไม่เห็นจะต้องไปผ่านเรือนจำเลยเขาก็นัดกันเองเพราะฉะนั้นถ้านัดกันเองได้แปลว่าอะไรก็นอนอยู่บ้านเฉยๆเลย
เออ เออใช่ เออ ก็ใช่ดิฮะ
แล้วก็เอาเอาวันนี้มีนัดนะวันนี้มีนัดก็ไปจอดรถที่ชั้นสิบสองแล้วก็เดินขึ้น
เออ เออเออ
ข้างๆไง สิบสี่ศูนย์สาม อะไรเนี่ยมีบันไดหนีไฟก็เดินขึ้นไปข้างบนก็ไปรับแขกเรียบร้อย
เออ
นะเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านนอน
เออเออ
อันนี้ครับเป็นข้อสงสัยถ้าอธิบายตรงนี้ไม่ได้แปลว่าคุณเจตนานะช่วยเหลือผู้คุมขังไม่ให้ได้อยู่ในกฎในเกณฑ์ไม่ได้อยู่ในที่นั้นนะแล้วก็กล่าวหาได้แหละครับว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้อยู่
เออ ใช่ ใช่
ท่านไม่ได้อยู่เลยถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าอยู่ไม่มีภาพเนี่ย
ก็คือไม่อยู่
ก็คือท่านไม่อยู่ครับ
อืม
ค้านสายตาประชาชนนะ อย่างมวยชกค้านสายตามันยังขว้างขวดเบียร์ <laughs> แล้วไอ้นี่ค้านสายตาจะอยู่ยังไงอ่ะ
ประมาณนี้ครับเป็นว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ย้อนมาตอบคำถามไหมว่าวันที่สิบสามเนี่ยถ้า
เออ
นายกสภาพิเศษแพทยสภาเนี่ย นะเขาไม่มีความเห็นนะจริงๆแล้วความเห็นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่มีหมอถูกลงโทษเนี่ย สองท่านเนี่ยเขาไปร้องเรียนก็ต้องดูว่าเขาร้องเรียนประเด็นอะไร เขาไม่เห็นด้วยกับแพทยสภาว่ากลั่นแกล้งเขาเนี่ยด้วยข้อมูลอะไรมันก็ต้องเป็นเรื่องเหล่านั้นถูกไหมครับ
ถ้าเป็นทางกฎหมายเทคนิคแท็กติก เช่น กระบวนการข้ามขั้นตอน เอกสารหลักฐานต่างๆ ไม่ครบอะไรแบบนี้อะคะ
เอาก็ก็ต้องดูดิครับว่ามันเป็นประเด็นหรือไม่ ผมไม่ติดใจว่าท่านจะ คัดค้านวีโต้อะไรหรือไม่แต่ที่สำคัญเราเป็นประชาชน ต้องเปิดเผยครับ
เออ
ประเด็นอะไรท
เออี่
ที่ท่านได้ข้อมูลไม่ครบ
เออ
ประเด็นอะไรที่ท่านเห็นว่า ท่านไม่เห็นด้วยกับแพทยสภา
อืม
นะ โทษหนักไปไปเบาไปรุนแรงไป
เอออย่างนั้นได้อืม
หรือข้อมูลเขาได้จริง
อืม
มันไม่ไม่มันไม่ควรจะไปลงโทษขนาดนั้นมันก็อยู่ในเรื่องโทษนะครับเพราะว่าหน้าที่แพทยสภาก็มาดูเรื่องของการกระทำนะที่ตามวิชาชีพที่ควรจะเป็นก็แค่ก็เท่านั้นเองนะส่วนที่ผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะเรื่องนี้แค่หน่วงช้าแต่ว่าถ้าศาลมีแนวทางในการไต่สวนเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงครบในเรื่องติดคุกจริงหรือไม่เนี่ยมันมีประเด็นอื่น ที่หนักแน่นพอสมควรที่จะชี้ได้แล้วเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นตัวระเบียบนะแต่นี้ถ้าระเบียบไม่ชอบเนี่ยนะ อันนี้ก็จบแล้วครับไม่ต้องไปดูข้อเท็จจริงอื่นละเพราะว่าหนึ่งเนี่ยบอกว่าตัวไปอยู่ที่ชั้นสิบสี่ถ้าไปอยู่ชั้นสิบสี่โดยไม่มีระเบียบให้ทำได้อย่างนี้ก็คือไปอยู่โดยไม่ชอบ
อืม
อืมใช่
อืม
นะผิดกฎหมายงั้นก็ไม่ถือว่าเป็นการจำคุกอย่างนี้ก็ก็ไปนับหนึ่งใหม่แล้วนับวันเริ่มต้นเข้าไปใหม่ละนะ
อืม
อ่าก็อยู่ที่ศาลจะจะว่าใครผิดบ้างอย่างไรและก็คนเกี่ยวข้องนะเจ้าหน้าที่จะต้องรับโทษอะไรหรือไม่อย่างไรนะละเมิดอำนาจศาลทำผิดต่อหน้าที่มีคนไปฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดอะไรต่ออะไรนะช่วยเหลือซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณทักษิณก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง รายงานเพชรทางการแพทย์คุณทักษิณนอกจากแพทย์ผิดแล้วคุณทักษิณจะผิดหรือไม่อย่างไรเพราะว่าคุณทักษิณมีลายเซ็นไหมนะในการที่เขามาตรวจร่างกายเรานะก็ไม่ได้ตรวจตุ๊กตายางนะเพราะฉะนั้นมาตรวจแล้ววันนี้หายใจ
อืมเออ
ผิดปกตินะคะท่าน
เออ
นะวันนี้ต้องใช้แพมเพิร์สว่าท่านท่านท่านถ่ายเองไม่ได้อะไรต่างๆอะไรอย่างไงมันมีมันมีอุปกรณ์การแพทย์นะมีการบันทึกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ท่านจะขอพักโทษขออะไรเนี่ยนะหรือขออยู่ต่ออะไรเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีหลักฐานให้ท่านเซ็นรับรู้รับทราบคือท่านไม่รู้อะไรเลยอยู่เฉยๆเป็นตุ๊กตายางตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยมันก็มันคงเป็นไปไม่ได้ครับอันนี้แหละครับอันนี้ก็เล่าตาม
เออ
เนื้อหาข้อเท็จจริงที่เป็นประเด็นที่ศาลจะต้องวินิจฉัยเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับผมคิดว่าศาลจะเรียกมาทั้งหมดจากผู้เกี่ยวข้องนะถ้าอธิบายไม่ได้เรื่องสองเรื่องเนี่ยมันก็บ่งชี้ได้ว่าท่านไม่ได้อยู่จริงหรือท่านไม่ได้ติดคุกจริงอย่างสมบูรณ์ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ
ชาวบ้านเขาเชื่อไปแล้วครับไม่ได้ไม่ได้จริงใบส่งตัวยังออกก่อนเลยยังไปไม่ถึงเลยรถก็ไม่ได้ไปรถพยาบาลดึกดื่นเที่ยงคืนหมอใหญ่ตำรวจจะไปยืนคอยรับเขาบอกไอ้เวรไปกันใหญ่แล้วเลอะเทอะแล้วงานนี้เออไอ้ราชทัณฑ์ยังไม่รู้ว่าจะส่งเลยแต่ไอ้หมอใหญ่ไปยอไปคอยรับแล้ว
ครับ
เนี่ยครับ
เพราะฉะนั้น วันนี้จะวีโต้หรือไม่วีโต้เนี่ยนะคะ เท่าที่ฟังจากทางท่านดิเรกฤทธิ์ก็คือไม่ส่งผลอะไรกับกรณีวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ เพราะว่าศาลท่านเนี่ยก็จะดูในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ทั้งไอ้ระเบียบที่คุณนำตัวออกไปถูกต้องหรือไม่อย่างไร สิ่งที่จะชี้ว่าถูกต้องหรือไม่เนี่ยก็คือทั้งกล้องวงจรปิดเอ่ยทั้งเวชระเบียนเอ่ยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันชัดเจนในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยรอดูกันอยู่ว่าที่วันนี้ปรากฏตัว แล้ว สิบสาม จะปรากฏตัวไหมรอดูกัน แต่วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณดรดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมมากๆนะคะ ขอบพระคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับ
พักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะแหมการเมืองร้อนๆหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพของคุณสนธิลิ้มทองกุลกับคุณจตุพรพรหมพันธ์กอดกันนะคะ ในงานงานหนึ่งเนี่ยมันสะท้อนบ่งบอกถึงอะไรและการเมืองในตอนนี้เนี่ยมีกระแสว่าจะขับภูมิใจไทยออกก่อนวันที่ สิบสาม มิถุนายนจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ช่วงหน้าพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตนะคะ แต่ว่าก่อนไปพักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทย รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์นั่นก็คือน้ำก้านตองไว้ด้วยนะคะ พักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ